ลูกหลานอยู่ในความสงบ สงบกายสงบวาจาสงบใจ สงบกายคืออะไร ต้องฟัง ในช่วงนี้เขาทำอะไร ประเทศชาติบ้านเมืองเขาเป็นยังไง เราจะสงบจากกายของเราอย่างไร วาจาเราจะไม่พูด สงบวาจาอย่างไร สงบใจของเราอย่างไรไม่ให้ตื่นตระหนกเกินไป ไม่ให้พยองพองตัวเกินไป จะทำยังไงจึงมัชฌิมาทางสายกลาง ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านวางเอาไว้นะ และก็วันนี้เป็นวันพุธที่ 25 มีนาคมพุทธศักราช 2563 ทราบข่าวว่า คนในประเทศไทยชาติไทย โรค หวัดโรคไวรัส โควิด -19 19 ก็ดูแล้วก็ยังไม่ยับยั้ง ยังขยายผลอยู่ แต่ถึงยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ในวัดของเราเราวางมาตรฐานยังไงมาตรการอย่างไร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหลวงพ่อเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ที่ได้ยินได้ฟังมาจาก ศรัทธาญาติโยม หรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งมวล ก็มาประมวลดู แล้วก็ได้หารือพระในวัดที่คงแก่เรียน ที่เป็นพระผู้เฒ่า ที่ผ่านโลก ผ่าน สังคมมายาวนานก็ได้ปรึกษากัน แต่วันนี้เราจะมีการประชุมอีกสักรอบหนึ่งเป็นจิตจลักษณะ ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรในวัดของเรา แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ดูแล้วก็ วัดของเราก็อยู่ในกรอบ ก็ไม่ถึงกับแออัดก็ไม่ถึงกับมากมาย แต่ใส่บาตรตอนเช้าก็มีอยู่บ้าง แต่คนต่างถิ่นต่างแดนก็รู้สึกว่าร่อยหลอ มีแต่หน้าเก่าๆของเราพวกในท้องถิ่นที่มาใส่บาตร แล้วก็ที่มานั่งบนศาลาแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก็ไม่ได้นั่งแบบแออัด ก็นั่งแบบห่างๆแล้วก็พร้อมกันพระสงฆ์ ที่อยู่ในวัดของเราก็อยู่ในความ เรียบร้อยไม่ได้พลุกพล่านปีไปที่ไหนไม่ได้คุกคลีกับ ศรัทธาญาติโยมมาจากต่างถิ่นก็อยู่ในความเงียบสงบ แต่หลวงพ่อเอง ก็ แขกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็รู้สึกว่าก็ไม่มากนะก็มีอยู่บ้างประปราย แต่ที่ยังไงก็อยู่ห่างก็ไม่ได้เข้ามาใกล้ หลวงพ่อเหมือนกันหลวงพ่อก็เนี่ยแหละระเวียงระวัง ใช้ อะไรพัดลมไว้เหมือนกันนะใช้พัดลมทางหลังหลวงพ่อเหมือนกันนะ แค่ว่าเป่าออกไปข้างนอกเหมือนกัน นี่แหละสิ่งทั้งหลายทั้งปวง หลวงพ่อเองก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะลูกหลานนะ ไม่ได้ชะล่าใจ แต่ถึงยังไงก็จะไม่ให้ตระหนกเกินไปตกตื่นแตกตื่นเกินไปกระต่ายตื่นตูมเกินไป แล้วก็ไม่ควรจะ อาถรรพ์กล้าหาญจนเกินไป เราจะทำยังไงจึงจะพอเหมาะนะ ถ้าคอยดูก็แล้วกันนะ ผลลบออกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ยังผลลบยังไม่ออกมาบวกลบยังไม่ออกมายังพูดอะไรยังไม่ได้แต่ถึงยังไงก็ตามนะ แต่ถึงยังไงก็ให้ระเวียงระวังด้วยกันทุกคนนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน อยู่ในที่มั่นอย่าไปเพ่นพ่านในช่วงนี้ ถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าไปออกไปข้างนอกห้ามตัวเองไว้ก่อน เหตุไหมหลวงพ่อนะ ภาระของหลวงพ่อหลวงพ่อยังห้ามตนเอง ฉันยังหันเสร็จแล้วก็หาที่พักภาวนา เป็นนั่งเป็นพักผ่อนที่ไหนเดินจงกรมนั่งภาวนาตามลำพัง ตอนบ่ายก็ลงมาฉันน้ำซะหลังจากนั้นก็กลับไปกุฏิ แล้วมีอะไรก่อนนะดูผลงานภายในวัดของเรา มีอะไรไหม นั่นแหละจากนั้นก็พักหาที่ภาวนา สรุปแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ออกไป คลุกคลีตีโมงพุ่นเพ่นพ่านกับผู้คน ศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็เหมือนกันที่มาเกี่ยวข้อง ก็ระเวียงระวังหลวงพ่อก็ว่าให้ระวังทุกคนนั่นแหละนะ และก็การงานของพวกเรา ก็ หลวงพ่อเองก็ขอบอกขอบใจของคุณโยม ชัชวดีจังหวัดเชียงใหม่ที่ ให้ศาลา <laughs> แก่ ก็ศาลา มาตั้ง 3-4 คน มาเปลี่ยนหัว โถส้วมนั่งลาดนะไม่ใช่ชักโครกนะนั่งลาดนะ ให้โอ้ เกือบครบทุกห้อง ภายในวัดนะ แล้วก็ทำห้องน้ำขึ้นมาอีก 2-3 ห้อง ทำห้องใช้ได้ดีทีเดียวเลยละ แล้วก็บ้านสวนก็ไปทำถนน ให้อีกหลวงพ่อในฐานะที่เป็น ประธานเรียกว่าเป็นหัวหน้าวัด ก็ขอขอบอกขอบใจ คุณโยมชัชวดีกับคณะลูกหลานทุกคนเนอะทางจังหวัดเชียงใหม่ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาพอได้มา ทำให้แก่วัดวาศาสนาไม่ใช่ทำให้หลวงพ่อหรอก ทำให้มาพระพุทธศาสนาก็เพื่อความ ผาสุกเจริญของพระพุทธศาสนาทั้งนั้นแหละ อย่าไปคิดทำว่าทำให้ผู้ใดใครผู้หนึ่ง เราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ว่าเข้ามา คนเข้ามาวัดเนี่ยคุณโยมก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ตาแหลมนะ หลวงพ่อก็เองแบบอยู่แบบ โบราณโบราณนะ เราสร้างวัดมาอย่างไงเราก็จะทุบมันก็เสียดายมันใช่ไหมหัวส้วมใช่ไหม โดยมากก็มีแต่หัวส้วมนั่งยองเกือบทั้งนั้นนะที่เราใช้มาสมัยเก่านะ10-20 ปี แต่โยมมาเห็นโอ้ นั่งยองไม่สะดวกสำหรับผู้สูงวัยผู้สูงอายุผู้อ้วน ก็น่าจะทำเป็นหัวนั่งลาด ดีไหมท่านอาจารย์ก็เอา ถ้าว่ามีผู้จะมาทำให้หลวงพ่อไม่ขัดข้องนะ เพราะวัดวาศาสนาไม่ใช่ของหลวงพ่อแต่ถ้าหาว่าทำอะไรเบ้อเกินไปหลวงพ่อก็จะห้ามเกินไป สำหรับพระกรรมฐานนะอยู่อย่างเรานะเกินไปแล้วนะหลวงพ่อก็จะห้ามนะอันนี้ก็เอาพอเหมาะ เพื่อความสะดวกสบายของผู้ที่เข้ามาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนะ หลวงพ่อก็อนุมัติ แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อก็ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณ คุณโยมชัดเชวดีกับ พวกสลาคือช่างนะ <laughs> สลาเชียงใหม่ <laughs> เพิ่งกลับไปเมื่อเช้าเนี่ยประมาณตี 5กลัวเขาจะไม่ให้กลับเข้าเมืองเหมือนกัน <laughs> ผมจะขอกลับไปก่อนครับหลวงพ่อ นะ นั่นแหละ กลับไปเมื่อเช้าเนี่ย ช่างที่มาทำงานนะ นี่แหละอันนี้ก็คือวัดวาศาสนาก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแต่วัดอื่นๆเขาก็ มีการปิดวัดบ้างงดบิณฑบาตบ้างนะลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ของเราในอย่างนะยังไม่งดบิณฑบาตแต่ก็ระเวียงระวังนะ ผู้ที่มาใส่บาตรก็ใส่ผ้าปิดจมูกปิดปากนะอย่างที่พวกเราได้เห็น ก่อนที่จะใส่บาตรก็เอา ใส่เจลล้างมือซะก่อน อันนี้ก็คือ เราก็ระเวียงระวังเหมือนกันนะลูกหลาน แต่ถึงยังไงก็เถอะนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าจะว่าไปก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไม่รู้กี่ครั้งเหมือนกัน คนพูดถึงจะเป็นไข้หวัด ถึงจะ700-800ก็เถอะนะ ก็คนตายก็มีเพียง4คน แต่ถามไม่จริงประวัติผู้ที่ตายนั่นก็ ไม่ใช่ว่าเป็นโรคนี้อย่างเดียวคงจะเป็นโรคอะไร ซ้ำซ้อนเข้ามาความดันบ้างอะไรบ้างเบาหวานบ้าง อะไรมากมายอีกเหมือนกันนะก่อนที่เขาคนนั้น ที่เขาจะจากไปแต่ โรคหวัด โควิดเนี่ยก็ซ้ำเข้าไปอีก ก็เลยเป็นอันว่าจบไป เพิ่งตายไป4คนในประเทศก็รู้สึกว่าน้อยอยู่นะ ถ้าว่าโรคมะเร็งเนี่ยวันหนึ่งเขาว่า วันฆ่าคนวันละ8คนเขาว่างั้นนะที่หลวงพ่อจำไม่ผิดนะ มะเร็งฆ่าคนในเมืองไทยนะแต่ละวันนะ แล้วก็ คนตายเพราะรถเฉียวรถชนอีก ก็มากมากกว่าโควิดนะแต่ตามไม่จริงน่าจะระวังเหล่านั้นอีกมาก ระวังเหล่านั้นอีกเหมือนกันนั่นแหละควรจะประกาศเหล่านั้นอีก พร้อมๆกันไปเลย หลวงพ่อว่านะ แต่ที่ยังไงก็ตามทุกคนก็ต้องระเวียงระวังไว้เพราะมันระบาดนะ มันติดได้เร็วก็ว่ากัน แต่ที่ยังไงก็ให้พวกเราทุกคนนะภายในวัดของเราในช่วงนี้อยู่ในที่มั่น แล้วก็พร้อมกันให้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมตั้งอกตั้งใจภาวนาก็ดีนี่วะ เราไม่ต้องคิดไปทางอื่น ให้เห็นมรณะภัยมาถึงตัวเอง มรณังเมภวิสตินะ ข้าพเจ้าจะต้องตายนะ เพอติด ไวรัส โควิดเข้าไปนะตายได้ง่ายๆนะ เราอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะอย่าไปสนุกสนานนะโลกนี่นะ อย่างหลวงปู่ล่าว่า ความตายถุงถูกแขวนคอทุกก้าวเดิน ความตายแขวนคออยู่ทุกก้าวเดิน หายใจไม่เข้าแล้วก็ใช่หายใจไม่ออกแล้วก็ใช่นะ เพราะนั้นให้พวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าว่าพวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทระเวียงระวังนะ พอรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ระวังเนี่ยประสบอุบัติเหตุแน่ตายแน่ เราก็ระเวียงระวังซะ ให้ดีที่สุดนะ ในขณะนี้ช่วงนี้เขาให้ระเวียงระวังอะไรเราก็ปฏิบัติตามนะ อย่าไปเพ่นพ่านอย่าไปทะลึ่งอย่าไปดื้ออย่าไป ให้กับชุมชนสังคมเขาถึงเราไม่กลัวเขากลัวล่ะ เราอยู่ในถ้าเราไปอยู่นึก เฮ้ยข้าไม่กลัวเราจะโดดเข้าไปในป่า หลังเขาไกลๆเขาก็ไม่ว่าอะไรจะร้องตะโกนยังไงก็ได้กูไม่กลัวกูไม่กลัวยังไงก็ได้ แต่ว่าเข้าเดินเข้ามาหาชุมชนและสังคมเลยกูไม่กลัวนะคนอื่นเขากลัวทีนี้ <laughs> เราจะทำยังไง เราก็ต้องเกรงใจเขาถ้าไม่ใช่บ้านะถ้าไปบ้าก็ยังว่านะไม่รู้จักอะไร เดินซุ่มซ่ามไปเรื่อย เห็นว่าตัวเองไม่กลัวเลยจะให้คนอื่นไม่กลัวไปด้วยคนอื่นเขากลัวยิ่งกว่าอะไรใช่ไหม อย่างที่หลวงพ่อพูดนะ <laughs> แต่ก่อนในไทยชอบมุงนะ ไทยมุงไทยมุง มีอะไรล้มกันไปดูว่างั้นไทยมุงเขาว่างั้นนะ แต่ข่าวในไทยแตกป่ะเนี่ย ไทยแตกไทยเพ่นมันไทยเพ่นเหมือนกัน แต่วันนี้แหละ กำลังนั่งอยู่โรงพยาบาลนะ นั่งอยู่แถวหน้า คอย ตรวจ โรคนะคอยนั่งทำบัตรนะ แต่เนี่ยเขาบอกว่านี่แหละคนคนนั้นกำลังเข้ามาเนี่ย เขาสงสัยเป็นโควิดเหมือนกัน เป็นโควิด พอแต่ไหนใครอยู่ที่ไหนก็ลุกฮือเลยเหมือนกันนะ ไม่ลงไปดูนะเหมือนกันเถอะคนไทยก็กลัวตายเหมือนกันนะ ลุกฮือไปคนละทิศละทางไม่ออกไปทางหน้าต่างหากออกไปทางหลังแล้ว หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็นึกขำเหมือนกันนะว่างั้นเถอะ แต่ก่อนไทยมุงเลย ที่ไหนโควิดมันอยู่ที่ไหนไปดูซิเป็นหน้ายังไงเป็นยังไงถามมันเป็นยังไงน่าจะไปลุมถามกันใช่ไหม แต่ก่อน คนไทยมันไทยมุงเนี่ยจะว่าไทยมุงว่างั้น ใคร แต่มาข่าวในไทยเพ่นว่างั้น ไทยเพ่นเพ่นนี้ออกไปคนละทิศคนละทางกันเลย นี่แหละพวกเราฟังดูนะ มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเหมือนกันนะจะว่าไทยมุงไทยมุงเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะ แต่ก่อนรถเฉียวรถชนมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหไทยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา กันลุมเข้ามาจนโดยกั้นไว้กลางไว้อยากจะเข้าไปดูอยากจะไปเห็นกับหูกับตา แต่ข่าวนี้โอ้โห พอเป็นโควิดเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ใครไทยมุงเนอะไทยเพ่นบัดเนี่ยเพ่นนี้ไปคนละทิศละทาง หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็นึกขำๆเหมือนกันนะแต่ขำไม่ออกนะลูกหลานนะ พอมันถึงตายจริงๆว่ากันได้ขำไม่ออกนะ หลวงวันนี้หลวงพ่อไม่พูดอะไรมากนะลูกหลานสรุปแล้วก็ให้ระเวียงระวังตัวทุกคนนั่นแหละนะ รับพรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกา สิริวัฒกายสวัฏกาปรวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังบุตรีจะยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา